สวัสดีครับ ผมกดแมนสิทธิ์ดาวดึงนะครับ วันนี้ วันนี้ออกเดินทางนิดนึง วันนี้จะไปหาเพื่อนซี สมัยเรียนอินนะครับ ก็ คือ ซกเล็ก วันนี้จะนัดกับมันไว้นะ วันนี้จะไปนั่งคุยนั่งอะไรกับมันสักหน่อย วันนี้ก็เลยมา มีเวลาในรถสักประมาณเกือบชั่วโมงนี่แหละก็ เดี๋ยวจะมาอัดอีกสัก อี พี หนึ่งนะครับ ว่า อี พี นี้จะ พูดเกี่ยวกับ เรื่องราวของ โปตะเชียนนะครับโปตะเชียนหรือ ป้อมพระสุเมนป้อมพระสุเมนของเรานี่เอ่อของอินทระนะครับ ก็ธรรมดาเนี่ย จะเป็นสองทางเข้านะครับอินทระเนี่ยจะ ความจริงอ่ะอินอาจจะเข้าได้สามสามสามทางเลยคือทาง ทางวัด วัดดาวดึงทางทางฝั่งธนเลยนะครับตรงนั้นก็จะเข้าทางสนบางยี่ขันซึ่งซึ่งเด็กอินจะไม่นิยมเข้ากันทางนั้นนะครับ หลายๆปัจจัยไม่ว่าจะเป็น เอ่อการสุ่มเสี่ยงของพี่สนบางยี่ขันนะครับที่จะมาตรวจค้นอาวุธของพวกเรานะครับแต่บางสิบแปดสิบบางคนก็จะปิ้วๆกลับทางนั้นเอ้ยเข้าทางนั้นกันหรือบางครั้ง เด็กวัดดาวเพราะตรงนั้นเราต้องเดินผ่านผ่านผ่านทางวัดดาวนะครับแล้วก็เด็กวัดดาวเขาไม่ค่อยชอบขี้หน้าพวกเราเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวก็จะมีปัญหากัน นะครับ แล้วก็ทาง ทางที่สองก็คือเข้าทางโป๊ะ พระพระอาทิตย์นะครับโป๊ะ พระพระท่าพระอาทิตย์นะครับสมัยนี้ไม่มีไม่มีเรือข้ามไปฝั่งวัดดาวแล้วนะครับเป็นเป็นเป็นโป๊ะเรือด่วนเฉยๆสมัยสมัยก่อนจะจะมีจะมีเรือ เรือข้ามนะครับพระอาทิตย์ท่าพระอาทิตย์ท่าวัดดาวนะครับก็จะเป็น ที่ประจำของ เด็กอินที่จะข้ามกันตรงนั้นประจำแล้วก็จะเป็นที่นั่ง กันดูชมนกชมไม้นะครับชมฝรั่งชมสาวชมอะไรกันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ที่ที่สามคือที่สุดท้ายคือ ที่ตรง ป้อมพระสุเมนนะครับหรือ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 เด็กเด็กชาติเด็กอินรุ่นเก่าก็จะเรียกว่าท่าวาดะนะครับส่วนรุ่นผมก็จะเรียกว่า โป๊ะตะเชียน นี่มันที่ที่ที่เรียกว่าโป๊ะตะเชียนก็คือว่าเจ้าของคือตะเชียนนะครับลูกตะเชียนก็คือไอ้ธงเนี่ยมันก็มาเรียนอินรุ่นผมนี่แหละนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงโป๊ะตะเชียน ทำไมทำไมเด็กอินต้องคือคือระหว่าง ท่าพระอาทิตย์กับกับป้อมพระสุเมนเนี่ยจะเข้าสลับกันเพราะอะไรว่าถ้าถ้า เหตุการณ์ปกติเนี่ยเด็กอินก็จะจะข้ามโป๊ะพระอาทิตย์เข้าทางวัดดาวนะครับเข้าทางตอกขี้หมานะครับเข้าทางตอกตอกซอกเล็กนะครับตรงนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เด็กอิน มีปัญหากับเจ้าถิ่นก็คือมีปัญหากับเด็กวัดดาวเมื่อไหร่เนี่ย เราจะเข้าวัดดาวไม่ได้ เราจะเข้าวัดดาวไม่ได้ป๋าท่านก็จะ เปิดให้เข้าทางหน้าโรงเรียนเลยคือเข้าทางหน้าองค์พ่อเลยถ้าเข้าทางหน้าองค์พ่อก็คือมันจะมีมันจะมันจะมีโป๊ะอยู่ข้างข้างหน้าเราเป็นท่าน้าเอ่อหน้าหน้าโรงเรียนเลยนะครับ ที่จะเข้าทางนั้นก็คือเราต้อง เราต้องเข้าโป๊ะตะเชียนหรือป้อมพระสุเมรุเนี่ยนะครับหรือท่าวาดะที่เด็กอินรุ่นเก่าๆก็เรียกกันนะครับ ท่านี้จะ private มากจะเป็นจะเป็นท่าที่ ที่ private สำหรับ สำหรับพวกเราชาวอินทระมากก็คือจะ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันอะไรกันก่อนจะเข้านะครับสำหรับรอบบ่ายอะนะ รอบบ่ายบางคนเขาก็มาถึงเที่ยงบางทีก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งตั้งกวนกันเลยนะครับ ตั้งกวนดูดเนื้อกันมั่งอะไรมั่งนะครับใช้เด็กๆแถวนั้นนะว่าแถวนั้นมันจะมีมันจะมีมันจะมี เขาเรียกอะไรชุมชนข้างๆป้อมพระสุเมรุตรงนั้นน่ะก็จะมีเด็กวัยรุ่นเยอะเราก็จะใช้มันไปซื้อนู่นซื้อนี่แล้วบางทีมันก็ เด็กวัยรุ่นพวกนี้มันก็จะมาขโมย ของที่พวกเราซุกกันไว้ตามใต้สะพานทางเข้ามาที่ป้อมพระสุเมรุเนี่ยนะครับก็จะหายกันประจำ บางคนก็จะเอาของไปซ่อนไว้ในปากกระบอกปืน ตรงป้อมพระสุเมรุน่ะบนป้อมเลยนะไปซ่อนหายหายหมดแล้วครับเขา เด็ก ตรงเด็กป้อมพระการเด็กอะไรตรงนั้นน่ะเอาไปเอาไปเรียบหมดอ่ะนะครับไม่ไม่ไม่ค่อยเหลือหรอกนะครับแล้วก็ตั้งกวนกัน ตั้งกวนกันดูดกัญชากันมั่งอะไรกันมั่งกันนะครับผมแล้วก็ มีการตั้งวงไฮโลปั่นแปะนะครับมีเหตุการณ์อยู่สองสามเหตุการณ์จะมาเล่าถึงเรื่องป๊อปโป๊ะ อ่าโป๊ะตะเชียนให้ฟังเหตุการณ์แรกคือ มีกองถ่ายหนังกองหนึ่ง เป็นช่วงปี เอ่อคาบเกี่ยวระหว่างสามห้าย่างสามหกนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับช่วงนั้นน่ะ ก็ยังไงรู้ไหมเจอ เจอดารา วัยรุ่นสองคนที่กำลังแบบ มีชื่อเสียงมากตอนนั้นเลยมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ที่โป๊ะตะเชียนนะครับมานั่งอยู่ริมน้ำเลยคือใครรู้ไหมครับคือ พี่สอนรามของเราแล้วก็ แอนทองประสมนะครับ ผมจำได้เขามาถ่ายหนังเรื่องแดดร่มลมแรงรักนี้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับแล้วเขาก็ มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ก๋วยเตี๋ยวเรือที่พวกเรากินกันแหละที่เด็กอินกินกันก่อนที่จะเข้ากันนั่นแหละขำเอางานนี้ผมขำมาก ตอนนั้น ช่วง ช่วงจะขึ้นขึ้นปีสองแล้วแหละถ้าจำไม่ผิดนะขึ้นปีสองเปิดเทอมใหม่ๆผมยาวเลย ผมผมผมยาวบ๊อบอย่างเงี้ยนะตอนนั้นผมยาวแล้วแต่รอบบ่ายผมยาวก็คือจะยังไม่ตัดผมกันจะมาตัดตอนช่วงสอบตอนตอน ตอน ตอนปีสองเทอมหนึ่งนะป๋าเขาจะไล่ตัดผมแต่แต่ช่วงเปิดเทอมมาผมยังยาวกันอยู่เลยนะครับก็ ก็ ผมเห็นแล้วเอ้ยดารานี่มาอุ้ยแอนทองประสมศรรามผมก็ด้วยความซ่า เดินโยกลงไปที่ป้อมอ่าที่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 ท่าพระสุเมรุเนี่ยนะครับมันจะเป็นโป๊ะอะ ศรรามเขาก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเขาก็มองผมหน้าผมแบบเฮ้สุดๆอะตอนนั้นน่ะนะครับไปนั่งไปนั่งข้างๆเขา ก็บอกว่าสวัสดีครับศรรามวันนี้มาทำอะไรครับอ๋อมาถ่ายหนังครับเนี่ยครับมาถ่ายหนังที่โรงเรียนพี่เนี่ยนะครับอ๋อศรรามจริงเขาเป็นพี่ผมนะเขาเป็นรุ่นพี่ผมประมาณปีสองปีด้วยซ้ำนะเขาเกิดหนึ่งห้าหนึ่งหกไม่รู้นะผมจำไม่ได้แล้วนะเขาบอกว่ามาถ่ายหนังที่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 โรงเรียนพี่นี่แหละครับพี่พี่เรียนที่นี่ใช่ไหมครับอ๋อใช่ครับอ๋อครับอ๋อครับพี่ครับ เออมันถ่ายหนังเรื่องอะไรครับเขาก็บอกว่าหนังเรื่องนี้แหละนะครับเขาก็กินก๋วยเตี๋ยวไปด้วยแล้วผมก็บอกสวัสดีครับแอนหันหันหันไปข้างแอนเขากำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เขามองหน้าผมแบบตาเหลือบๆเขาไม่คุยกับผมเขาเห็นหน้าผมก็บอกเขาไม่คุยด้วยเขาก็เขาก็ อย่างเงี้ยแล้วเขาก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวไปผมก็ยังขำตัวเองอยู่บอกกูก็ทำไปได้เนาะอะไรเงี้ย แล้วก็ ศรรามเขายังคุยกับผมต่อนะศรรามเขานิสัยดีมากเขาก็คุยก็บอกว่าเออพี่ ที่ที่ที่พี่เรียนที่ที่พี่เรียนกันเนี่ยโรงเรียนพี่เป็นเป็นอาชีวะใช่ไหมก็บอกอ๋อใช่ครับอ๋อพี่ช่างช่างอะไรช่างก่อสร้างครับบอกอ๋อที่พี่พี่เรียนระดับปวสกันแล้ว <laughs> เขาเขาถามผมว่านี่เรียนเรียนระดับปวสกันแล้วมาเห็นการแต่งตัวใส่กางเกงยีนเสื้อช็อปอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเปล่าครับผมปวชหนึ่งผมก็ <laughs> ตอนรามก็มอง งงงงปวชหนึ่งอะไรเงี้ยผมก็ยังขำอยู่แล้วก็ เขาก็เข้าไปถ่ายหนังใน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 โรงเรียนเราต่อนะครับฉากจบของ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 หนังเรื่องนี้แหละนะครับที่เป็นเป็นกระโดดเฮ่กันตรง ตรงตรงหน้าตึกเราเลยนะครับหน้าหน้าตึกโรงเรียนเราเลยนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่ ที่ฮามากนะครับ แล้วก็ มี อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเหตุการณ์นี้ ผมเกือบโดนไล่ออก ผมเกือบโดนไล่ออกเพราะว่า เมา เมาเมาที่ที่โป๊ะตะเชียนนี่แหละแล้วก็ เข้าไปก่อความวุ่นวายในโรงเรียนนะครับสาเหตุของการเมาคือวันนั้นน่ะวันนั้นเนี่ย ตอนนั้นวันนั้นก็ตั้งกวนกันอะไรกันอะไรไอ้พวกดูดดูดน้องดูดเนื้อก็ดูดกันตรงแถวแถวสังกะสีแถวอะไรตรงนั้นแหละตรงแถวแถว เรือตะเชียนดอดก่อนจะก่อนจะลงไปที่โป๊ะนะแล้วก็ ไอ้ซกเล็กนี่เขาก็ ด้วยความห้าวตอนนั้นเขาก็ เสือกเล่นปั่นแปะเขาก็นั่งปั่นแปะเล่นๆกันนั่งปั่นแปะเล่นๆจับคนสองคนแปะปั่นแปะป้องแปะเปาะแปะเปาะแปะไป คราวนี้คราวนี้คราวนี้ปั่นไปปั่นมาคนเริ่มมุงเยอะเว้ยจาก สองสามคนเป็นสี่ห้าคนเป็นสิบคนรู้ไหมไอ้เล็กนี่แม่งปั่นแม่งปั่นเซียนด้วยเด้แม่งปั่นแดกเขาหมดอ่ะคราวนี้แดกเสร็จผมก็นั่งอยู่ข้างผมก็เชียร์เอ้ยเล็กเอาเว้ยอะไรเงี้ยผมก็แทงเล็กน้อยๆเป็นหน้าม้าอะไรเงี้ยพวกผมก็มาพูดเดียวกันผมรู้ว่ามันปั่นเก่งผมไม่ได้ไปแทงมันหรอกผมก็แกล้งแทงขำๆไปอะไรเงี้ยพอได้ตังค์กันปุ๊บไอ้เล็กบอกอากวดไปซื้อเหล้า ก็ใช้ม้าเร็วไอ้จ้อนหรือใครไม่รู้จำไม่ได้แล้ววิ่งไปซื้อเหล้าขวด เหล้าขาวเหล้าขาวเหล้าขาวน้ำแดง เฮ้ยเหล้าขาวเพียวๆเลยยี่สิบแปดดีกรีเลย ซื้อมาขวดแรกหมดไปไอ้ไอ้ก็วนกินกันหมดไปไอ้เล็กก็ได้มาตลอดเลยได้มาได้มาไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ปั่นเก่งมากนะปั่นแปะสอง สองเหรียญอ่ะมันปั่นเก่งมากเลยนะโอ้โหหัวหัวล่างก้อยบนอะไรของมันน่ะมันกินเข้ามาแบบ พอได้มาสี่ตอนนั้นผมจำไม่ผิดสี่สิบหรือสี่สิบห้าบาทเนี่ยแหละไอ้ไอ้ขวดเหล้าขาวขวดหนึ่งอ่ะ กินกันกินกันกินกันไปกินกันมาด้วยความเพลินเมาชิบหายเลยหมดไปเป็นลัง กินหมดเสร็จหมดเสร็จก็โยนลงน้ำหมดเสร็จก็โยนลงน้ำกินอยู่อย่างนั้นไอ้พวกเสียกินกันหน้ามืดไอ้เสียไก่ <laughs> ไอ้เสียไก่สับด่วนไอ้เสียไก่ไอ้เสียไก่นี่หมดหมดหมดเป็นพันผมยังขำนี่ขำหนึ่งด้วยเนี่ย หมดแล้วคือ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 เจ๊งกันน่าดูอะวันนั้นอะเจ๊งกันชิบหายหมดอะไอ้เล็กไอ้เล็กได้กำไรก็ก็กินเหล้าไปคนนี้เมาดิ เมาเลยเวลาเข้าโรงเรียนแล้วเว้ย ก็เมานั่งร้องเพลงกันแล้วนั่งร้องเพลงเอ้ยเอ็นอินอยู่ฟังโทษอะไรก็ว่ากันไปซัดกันเสียงดังขโมงโฉงเฉงไปหมด สักพักหนึ่งไงไปเว้ย รอบเช้าเลิกรอบเช้าเลิกมา รอบเช้านั่งนั่งนั่งเรือตะเคียนมาเต็มเลย เราคันแรกลำแรกมาก็บอกเออรอบเช้าเดี๋ยวไงอะไรเงี้ยบางทีรอบเช้าก็แวะท้าทายแวะกินเหล้า แล้วก็มามาแทงปั่นแปะไอ้เล็กมั่งตอนนั้นเมากันแล้วเมากันแล้วไอ้เล็กก็จะรู้สึกว่าจะเริ่มเลิกแล้วแล้วก็เริ่มจะเริ่มเข้ากันแล้วเมากันหมดไอ้ปงไอ้แปงกินกันเมากันหัวทิ่มหัวตามไอ้ผงไอ้ขุนเมากัน กับคันแรกก็ก็รอบเช้าเขาก็ขึ้นไปเขาก็เขาก็ขึ้นไปเขาก็ทักทายกันคนไหนรู้จักก็ทักทายกันอะไรกัน อันนี้ลำที่สองมาเด็ก็ยังเมาเด็กเด็กรอบบ่ายก็โหนเสเฮฮาตีกลองร้องเพลงก็โป้งป้างโป้งป้างมีความสุข ไอ้คันที่สองกำลังจะจะจะเทียบ จะเทียบโปรเชียนผมแงะก็ไม่มองผมก็พูดด้วยความเมานะ ทองทศครับพี่ทองทศพี่ทองทศจนช่วงนั้นก็จะเฮี้ยวมากในในอินพี่ทองทศที่เขาก็อินเก่านะรู้สึกว่าเป็นอินรุ่นสี่นะถ้าผมจำไม่ผิดเป็นหลานป๋าหรือไงนี่แหละ ยืนหัวเรือตั้งงานมาเลยมองมาเลยว่าโอ้ยพวกนี้แม่งไม่ยอมเข้าโรงเรียนกันอ๋อเพราะว่าแม่งเมาอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็เอ็กซเรย์หน้าไว้ทุกคนแล้วเขาก็ด้วยความเมาเราเห็นได้ทองทศเขาก็ลงมาเสร็จเฮ้ยพวกมึงเข้าเข้าโรงเรียนกันได้ได้หาเมากันพวกเราก็โวกเวกโวยวายกันด้วยความเมาแล้วเมาขาดสติกันแล้ววันนั้น <laughs> ขำที่ผาย เมากันเสร็จแล้วก็เข้าโรงเรียนกันไป พอเข้าไปเสร็จก็นี่ไปนั่งโรงอาหารไม่เรียนกันเลยไม่เรียน ไม่เรียนไอ้บางคนเมาจัดไปนอนในช็อป ช็อปงานไม้ไอ้ตรงตรงห้องน้ำอ่ะไปไปนอนกันตรงนั้น ก็นั่งโวยเวกวกเวกโวยวายป๋าเขาก็โมโหแล้วป๋าเขาก็นั่งมองตาเขียวปัดพูดอะไรแล้วทองทศก็เข้ามาหลังจากส่งรอบรอบ รอบเช้าเสร็จเขาก็เข้ามาเขาก็มาพวกมึงไม่เข้าเลยไม่เข้าไม่เข้าคราวนี้ก็เกิดเริ่มเกิดการก่อวอร์ดกัน ในช็อปช่างไม้ โดยอีโป๊สสายหนึ่งในโป๊สนี่มันคือไอ้หนุ่มนี่แหละเขาเรียกว่าไอ้หนุ่มโป๊สแม่งเริ่มทุบ หลอดไฟ <laughs> ทุบทุบหลอดไฟ ทุบหลอดไฟใน ในในช็อปงานไม้อ่ะทุบซะแตกหมดเลย ทุบแต่ไอ้ขุนว่ะไอ้ไอ้ไอ้ห้อยนอนไอ้ห้อยไอ้ไอ้ไอ้เกียรติสายหนึ่งนอนไม่รู้เรื่องนอนนอนหลับบนโต๊ะงานไม้ที่มันมีไอ้ตัว ตัว เขาเรียกว่าอะไรวะที่ไว้สำหรับทำงานไม้ที่สำหรับไว้ล็อกไม้ล็อกอะไรอ่ะนะครับตัวนั่นน่ะตัวปากกาตัวอะไรนั่นน่ะ อีโป๊ตบอกไอ้ไอ้ไอ้เกียรติมึงเมาไปจับหัวไอ้ ไอ้ไอ้เกียรติสายหนึ่งโขกโขกที่โต๊ะเสือกไปโดนน็อตหัวแตกหัวแตกมึงนอนไปมึงนอนไปไอ้ขุนก็เมาผมก็เมาทุบ ทุบหลอดไฟก็แตกหมดเลย ตอนนี้ก็ก่อวอร์ดมาเสร็จแล้วก็มา มานั่งกันที่โรงอาหารไม่ยอมเรียนกันเว้ยเมา ไม่รู้จะประท้วงหาอะไรกันเพราะว่าเมาอ่ะวันนั้นเมาพูดตรงๆว่าเมาไม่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 มีอะไรหรอกด้วยความเมาเนี่ยแหละเมา แล้วก็ทองทศเขาก็ด่าป๋าเขาก็ด่าเขาก็เรียกมาตี เรียกมาตีมาพวกมึงออกมาไอ้พวกเมาเมานี่ออกมาออกมาเขาก็ตีทองทศตีผมดิตีไอ้แป้งตีไอ้ขุนตีแล้วก็มาตีผมว่าไอ้กวดมา ผมโดนไปสองทีแรกผมร้องไห้เลย ด้วยความเมาและเจ็บ ตอนแรกตัวแรกสมองนึกว่าป๋าเป็นคนตีไม่ใช่ทองทศตีทองทศนี่แหละนะครับต้องขอโทษด้วยต้องเรียกพี่ทศแล้วกัน ตีตีตีสองทีร้องไห้เลยเจ็บชิบหายเลยก็ง้างสุดเลยแล้วแล้วผมแล้วผมก็เสือกป่าไม่ดีด้วยความเมาบอก มึงอย่าพลาดนะมึงอย่าพลาดมึงเจอกูแน่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็โมโหเขาก็ทองทศเขาก็โมโหเขาก็ตีวนตีวนตีคนนู้นคนนี้ป๋าไม่ป๋าไม่ตีป๋าแต่ป๋ายืนป๋ายืนกอดอกแล้วป๋าด้วยความโมโหแล้วแต่ป๋าไม่ตีให้ทองทศออกตัวมา ทองทศก็ตีเสร็จผมก็ผมก็โมโหผมก็เมาไอ้ปงไอ้แป้งเมากันหัวฟูหัวบานนั่งกันเมาไม่รู้เรื่องอ่ะนะ บอกเอ้าเดี๋ยวใครใครใครอยากจะออกเดินออกมาให้หมดเลย ผมเดินออกมาไอ้ห้อยเดินออกมาไอ้ขุนเดินออกมาไอ้แป้งเดินออกมา แล้วเขาก็มาตีซ้ำอีก ผมมาตีซ้ำเสร็จแล้วเขาบอกอ้าวใครอยากออกไปคุยกับป๋า ผมก็เดินคุยกับป๋าบอกมึงมึงเป็นไรกวดบอกโอ้ป๋าก็มาขวดนี้เขามาตีผมอย่างนี้ได้ไงเนี่ยป๋าไม่พูดพร่ำทำไมป๋าตบผมเข้านี่เขาเข้าก้านคอเลยพัวผมร่วงเกือบร่วงเดินเทแทะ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 ไปด้วยความเมานะวันนั้นด้วยด้วยจริงๆความเมาไม่มีเหตุผลอะเออคือแบบ แล้วก็ วันนั้นตกลงไม่ได้เรียน <laughs> หลังจากเหตุการณ์ก็คือต่อการประท้วงกันตรงนั้นแหละประท้วงไม่รู้ประท้วงหาอะไรกันทั้งทั้งที่อิสระเสรีของรอบบ่ายก็มีเยอะแล้วนะผมเผ้าก็ยาว วันเสาร์ก็แต่งตัวได้ฟรีตายอะไรอย่างเงี้ยก็ยังประท้วงเพราะว่าเพราะว่าด้วยความเมานั่นแหละนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเรื่อง เรื่องกับข้าวอ่ะไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ วันนั้นจบไปโดยการที่ว่าเดี๋ยวไอ้พวกมึงเนี่ยนะไอ้ไอ้พวกที่ออกมาห้าหกคนเนี่ยเชิญผู้ปกครองมา เชิญผู้ปกครองวันรุ่งขึ้นเชิญเนี่ยแม่ผมมา ตรงทศก็เรียกแม่ก็ขึ้นไปคุยไปกับผมเขาก็ ให้ผมเซ็นใบลาออกเว้ยให้ผมออกเลย แม่ก็ขอบอกว่าอย่าอย่าไล่อย่าไล่ลูกฉันออกเลยนะคะลูกฉันมันค้างมาหลายที่แล้วถ้ามันออกไปที่มันก็ไม่รู้จะไปเรียนไหนก็บอก บอกมันก็ดูมันทำกิริยาท่าทางเงี้ยผมก็บอกผมขอโทษแล้วพี่ทศวันนั้นผมเมาไม่รู้เรื่องมึงก็ไม่รู้เรื่องผมก็คุยกับเขานานบอกพี่พี่ทศจะเอาผมออกเลยผม ค้างปีมาหลายที่แล้วผมออกไปนี่ผมก็หมดอนาคตแล้วพี่ เขาก็ยังมีเมตตาผมนะ <laughs> ในความใจอ่อนเขาก็บอก งั้นมึง drop ไปเถอะมึง drop ไปปีนึงเลยนะไอ้กวด หมายความว่า เอ่อปีสามหกเทอมสอง ปีปีสามหกถ้าขึ้นเทอมสองเนี่ยจะไม่เห็นผมแล้วก็บอกว่ามึง drop ไปเลยนะแล้วมึงแล้วแล้วมึงค่อยมาเรียน ใหม่ตอนปีสามเจ็ดเทอมสองอย่างนี้ แล้วระหว่างที่มึง drop ไปปีเนี่ยมึงอย่าให้กูเห็นที่โรงเรียนนะไอ้กวดมึงไปเลยนะมึงออกไปมึงไปทำอะไรมึง drop ไปเลยนะมึงไปทบทวนตัวเองใหม่แล้วมึงค่อยกลับมาเรียน ผมก็ด้วยความ ความที่ว่าไม่มีทางเลือกแล้ว อาจจะถ้าถ้าถ้าไม่นั่นก็จะต้องโดนไล่ออกแน่ ก็เลยต้องโดน drop ไป ปีหนึ่ง นะครับแต่คนอื่นไม่โดนนะต้องโทษพี่ต้องโทษเขาเขาคงเขาคง เขาคงเคืองผมที่ผมไปด่าเขาอะนะ ไอ้แปงไม่โดนนะไอ้ขุนไม่โดนไอ้ขุนลูกรักนะไม่โดนนะไอ้ขุนไอ้ขุนนี่โดนจับ โดนจับดูดกัญชาหลังห้องน้ำมันก็ไม่โดนมันก็ไม่โดนอะไรนะไอ้ขุนไอ้ขุนเนี่ยเขาเป็นลูกรักอืมไอ้ไอ้แปงนี่เหมือนกันก็ไม่โดนกันเออแต่ผมไม่โดน ไอ้เกียรติไอ้เกียรติไอ้เกียรติโดนว่ะไม่รู้จำไม่ได้แล้วมีผมคนเดียวที่โดน drop หรือไงไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้วเพราะว่าด้วยความที่ว่าเรา ผมต้องตีนเขาอะนะ น่ะก็โดน drop ไป ไปไปปีนึงอ่ะ ก็ก็คิดดูอ่ะเป็นเป็นและไอ้ห้อยไอ้ห้อยนี่ตอนหลังมาเกม มาเกมหรือไงไม่รู้เนี่ยมามามาเกมไอ้ห้อยสายหนึ่งนะมาเกมปืนในจุนไงไม่รู้แหละก็โดนโดน ติดคุกไปปีครึ่งไง นั่นแหละแล้วผมก็เลยต้อง ช่วงโดน drop ไปปีนึงก็นั่นแหละก็มาเที่ยวทัวร์คอนเสิร์ตเป็นช่วงที่เมามันของผมมากเลยช่วงนั้นแหละนั่นนะฮะช่วงช่วงทัวร์คอนเสิร์ต ช่วง เสพช่วงตีรันฟันแทงหนักๆคือช่วงนั้นแหละช่วงโดน drop ไว้ผมไว้เผ้ายาว นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนั้นหลายๆอย่าง จน นั่นแหละครบปี ก็กลับมาอีก <laughs> กลับกลับ กลับมารายงานตัวโดยเขาก็มองหน้าผมเขาก็นึกว่า มึงไปหาที่เรียนที่อื่นแล้วอะไรเงี้ยอ่าผมก็ยังรักอินผมก็จะต้องกลับมาเรียนให้ได้ผมก็กลับมาใน ช่วงของปีสามเจ็ดเทอมเทอมสอง นะครับซึ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมเพื่อนเพื่อนผมนี่ จะจบกันแล้วเพื่อนเพื่อนปีสามห้าจะจบกันแล้วนะครับที่มาถ่ายรูปหน้าองค์พ่อของพวกมันนั่นแหละนะครับตอนนั้นผมตกมาเรียน มาเรียนปีสองเทอมสองห้อง ปีสามหกพวกห้องพวกห้องไอ้ตูนห้องไอ้เล็กห้องอะไรเนี่ยกับกับก็มาเรียนกับพวกมันอีก นะครับก็มาเรียนเรียนกันแล้วก็นะครับมีรูปถ่ายกับอินทราราตรีศูนย์สามที่เขาจบกันนะที่ไอ้พวกนั้นที่เขาสามปีจบกันนะนะครับ ผมก็มามั่วถ่ายอยู่กับพวกมันนะครับพวกมันก็อำไอ้กลัวไอ้สัตว์มึงเด็กปีสองมึงไอ้เหี้ยกูห้องมึงเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อำกันขำๆก็มาถ่ายรูปกับพวกมัน นะ ก็ ก็เรียนเรียน เรียนห้องเรียนห้องไอ้ซกเล็กเรียนห้องไอ้ตูนเรียนห้องอะไรพวกนี้อีกเทอมหนึ่งนะครับ จนจนจะได้ขึ้นจนได้ขึ้นปีสามแล้วจนสอบไล่แล้วสอบไล่ได้ขึ้นปีสาม เตรียมแล้วโอ้โหกูจะได้ขึ้นปีสามครั้งแรกในชีวิตกูด้วยความดีใจ <laughs> ด้วยความดีใจว่าจะได้จะได้ขึ้นปีสามครั้งแรกในชีวิต เสือกอายุครบยี่สิบพอดีแล้วก็ ปล่อยปละละเลยไม่ได้ไปผ่อนผันทหารเลยไม่ได้ไปผ่อนผันว่าจะต้องผ่อนผันเรียนอะไรไม่ได้ผ่อนเลยก็คือ ก็เลยต้องต้องไปจับทหารใน ในปี นั่นแหละปีสามเจ็ดนั่นแหละไปจับทหารนะครับไปจับทหารช่วงช่วงช่วงเทศกาลจับทหารของเขานะครับตรงช่วงเมษาหรืออะไรนะจำไม่ได้ละนะประมาณนั้นแหละก็ไปจับไปจับที่บางพลัดนะไปจับที่บางพลัด จับที่บางพลัดที่ ไอ้เขตสำนักงานเขตบางพลัดนะตรงข้ามวัดอาวุธแต่เยื้องๆกันนั่นแหละก็เข้าไป ไปหลุดเดียวแล้วแม่บอกไปเองเลยมึงไปจากการมึงไปมึงไปหาพ่อมึงไปเลยเพราะว่าพ่อผมก็อยู่วัดอาวุธ ก็ ไป ไปเกณฑ์ทหารไปคนเดียวแล้วก็ไปเสี่ยงดวงไปเลยห้อย คาดอะไรไม่รู้อะประคตหลวงพ่อเขารอดอะพ่อให้มานะครับ พ่อให้มาเราเราใจใจหนึ่งเราก็ชอบทหารอยู่แล้วแต่เราไม่อยากเป็นทหารบกเราก็ไป ด้วยความที่ ปากพร่อยหรือความไม่รู้เราไม่ถึงการบอกว่าถ้าผมโดนทหารอยากให้ผมโดนทหารบกเลยนะครับไปไปบนไปไปบนที่ไหนนะไปบนเสด็จ เสด็จพ่อรอห้าที่ป้อมพระป้อมพระจุล <laughs> ไปไปบนไปบอกว่าขอให้ผมรอดพ้นโดนทหารบกนะครับถ้าผมโดนทหารอย่าอย่าให้ผมโดนทหารบกนะครับนะก็ไม่โดนทหารบกจริงก็ไปจับ ไปไปจับที่ที่ที่บางพลัดนั่นแหละไปจับไปไปจับที่บางพลัดไปเจอ ไปเจอโต้งควาย <laughs> ไปเจอโต้งควายโต้งควายเราเนี่ยไปจับที่เดียวกันเลยคนบางเดียวกันบางอ้อแต่ แต่ผมจับก่อนมัน <laughs> เดินไปจับ หอยผมก็รอดเรียบร้อย รอดทหารบกจริงแม่งจับมาทอรอหนึ่งทับสามแปด <laughs> แทบจะหงายท้อง แทบจะหงายท้องเดินมาแบบหัวเสียมาไอ้โต้ไอ้โต้งหัวเราะไอ้กวน <laughs> มึงโดนทหารนู่นอย่างนี้บอกเอ้ยสัตว์เดี๋ยวมึงก็โดนไอ้โต้งโดนตามมาติดติดทอรอหนึ่งทับสามแปดเหมือนกัน <laughs> โดนโดนโดนผัดเดียวกันเลยนะครับทอรอหนึ่งทับสามแปดอินทระ ที่เป็นทหารเกณฑ์ตอนนั้นมีอยู่สามหน่วยนะครับมีผม นะครับกวดแปดสองกมีโต้งควายแปดสิบแล้วก็มีจอร์ดแปดสิบ ทรหนึ่งทับสามแปด ไปรถบัสคันเดียวกันเลยนะครับตอนที่ไปตอนที่ไปขึ้นรถบัสที่สำนักงานเขตบางพลัดเนี่ยไปรถบัสคันเดียวกันเลย นะครับแล้วก็
เอ่อฝาก ติดตาม อี พี สอง นะครับ ในชื่อตอนที่ว่าอินทระสองห้าสามห้า ถึงสองห้าสี่หนึ่งนะครับ เรื่องราว จะเข้มข้น มันน่าติดตามขนาดไหนก็ ฝากแฟนๆติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการช่อง วิถีอาชีวะนะครับดำเนินการโดยผมนะครับ กวดแมนสิทธิ์ดาวดึงส์นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม